อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ให้ได้เดี๋ยวจะเด็กลมเลยเด้อ
เพิ่นผูกจะโดนเติบแล้วบ่เพิ่นผูกไว้นี่
โอ้แต่เดือนหกพุ่นแล้ว
ป๊าดโธ่
เดือนหกแล้วหวานกาเนาะเดือนหกเดือนเจ็ด
บ่ง่ายเลยตั้งแต่เฮ็ดนานะเนาะ
อืมเฮ็ดนาจนหมดปีหน้าทีนี้บัดเข้า
หก เจ็ด แปด
ออกห่วง
เก้า สิบห้าเดือนได้พี่น้องเอ้ยผูกมานี่
เออ ไปเปิดนาวีด้วยนะบอกว่ามันดี
อ่าใช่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  พอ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 ปุ๊บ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 
อยากเลยน้ำยากแล้ว
เออเออ เอาเอาเอา เอา
เรืออะไรแค่นี้ตอนเปิดน้ำเตาในจะมีพวกแม่เอา
ปุ๊บ โอ้ยเนาะหิวน้ำพี่น้องเอ้ยสั่นบื้นใช่ อ้ายเนาะ
แล้วกันเจ้า
มันก็ ถ้าเบิ่งแล้วนี่บ่น้อยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่เสาปุ๊ มาพี่ ก็ประมาณเช้าพี่น้องเอ้ย ความยาวเนาะ ทางทิศ เอ่อทิศตะเวนตะเวนออกเฉียงเหนือเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะอ่า ทิศตะเวนออกเฉียงเหนือนี่ประมาณเช้าความยาวนะเนาะ อ่าแล้วก็ ทิศตะเวนตกเฉียงใต้ อ่าทิศตะเวนตกเนาะก็ประมาณ เช้าพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าทาง อ่าทิศตะเวน ตกเฉียงใต้พุ่นนั่นสิประมาณสิบ เนาะเดินเพิ่นมันสิเป็นไปประมาณนี้ แล้วก็ทิศตะเวนออกก็สิประมาณสิบหั้นนะพี่น้องเอ้ย อ่าเห็นฝนตกมื้อนี้ ก็เลยแวะมาแล้วก็คิดเห็นอันนี้หลังคาเจ้ามันบ่ดี เนาะอ่าเอาเอาสกัวไว้ก็ได้เด้อ อ่าถ้าคำบ่ตกก็บ่เป็นหยังเนาะถ้ามันตกก็พอได้กั้งเด้อ
เลย
เนาะมุ้ยหยังมาฝากมื้อนี้ เอ่อเข้ามาเยี่ยมมายามอีกคือเก่าโอ้หลายคนมื้อนี้มาเนาะ
เลย
ตื่นเต้นบ่
แม่น
ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะมื้อนี้เนาะ
ดีใจ
อืมมาไปซี่ดีใจนี่นี่ เนาะ
ตื่นเต้น
เอ่อเสียงเราอยากแหบๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นคนมาหลายแต่ตื่นเต้นน้ำตาอยากใดเราว่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เคยเห็นอยู่บ่ปรากฏการณ์แบบนี้เคยเห็นบ่
อืมบ่เคยเห็น
บ่เคยพ้อจักเทื่อ
เลย
เดี๋ยวก็บ่เคยได้เข้าคลองหลายไปที่จักเทื่อ
แม่น
ป๊าพี่น้องเอ้ยลูกสอง อ่าห้างสองข้างสองข้าพี่น้องก็ขอโทษหลายๆเด้อที่หลายๆคนที่เพิ่นมาย้ำเรื่องปะห่างกันเนาะ เอ่อก็ยินดีเปิดเผยและก็ยินดีถ้อยทอดให้ อ่าโลกรู้เนาะ
เลย
ว่าเราพ่ออีหลีพี่น้องมีคนแบบนี้อีหลีเนาะบ่ได้ปิดบ่ได้หวัง
คนอื่น
อืมพี่น้องถ้าผัวเจ้านั่งเบิ่งตอนนี้ก็ จักเพิ่นสิเป็นได้ใดแหละเนาะ
เพิ่นมักเบิ่ง
เพิ่นมักเบิ่งบ่
เลย
อ๋อสิเห็นอยู่บ่ตัวเองนี่เนาะ
เห็น
<laughs> เอ่ออยากบอกหยังกับเพิ่นบ่เพิ่นครับเพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่ตอนนี้นะอยากบอกอยากผากถึงเรานะอยากอยากเว้าคำใดบ่
บ่มีผู้ใดฮักเจ้านอกจากลูก
อืม
นอกจากลูกกับเมีย
บ่มีผู้ใดฮัก อ๋อ แสดงว่าทางทางเจ้านี่ก็ยังยังยังแบบ อ่าคิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยู่เนาะอ่าก็แค่ยังฮักอยู่
ฮัก แต่สิให้กลับคืนบ่ได้
อ้าวพี่น้องให้อีกแล้ว อ่าฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าทาง มาบ้านของ อ่าทาง เอื้อยจอยเนาะสาวจอย แม่ฮ้างพี่น้องเอ้ย เนาะตอนนี้ฝนก็นำมันไหวลงมา อ่าห้ำ เข่าห้ำน้ำเนาะ หรือว่า สิห้ำเฮือนของ อ่าน้อง แตวเพิ่นนะบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะสาวแตว สาวจ้อยนะพี่น้องเอ้ย อ้าว เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันบ่มีผู้ใดนะบ่เนาะซื้ออิหยังไปให้เรา กั้งเราขังแน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจันสิเข้าไปหาอ่าเล่าเบิ่งอีกก่อนเพราะว่า มื้อวานนี้ไปกับโอ้สภาพเพื่อนเราพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผ้าฝนตกนี่เปียกหมดแล้วนี่ตะมตะมึงพี่น้องเอ้ย เข้า เครื่องคองเต็มเฮือนอยู่เนาะเป็นห่วงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจันสิหา แนวเข้าไปกั้งให้เพิ่นก่อน เนาะเริ่มไปเบิ่งน้ำกันไปพี่น้อง อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคันหกคันพี่น้องเอ้ยโอ้ย เนาะ เอา รอคิวก่อนเสียค่อยก็ได้ โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางบ่าวจันก็ มาฮอดจอดถึงเนาะ อ่าบรรยากาศก็ค่อยค่ำยามแลงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แผงกายเข้ามาบ้านดงมักยางอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาครอบครัวหรือว่า ทางเอื้อยจอยเนาะสาวจอยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นแม่ฮ้างทั้งสองข้างสองข้า แล้วก็ถูกผัวตบตีพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะพังชีวิตการเล่าของเราแล้วก็ อ่าแทบจะ บ่อยากเชื่อแล้วก็กั้นน้ำตาบ่อยู่บางคู่บางคนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันมาถ่ายทำให้วานนี่ อ่ะเนาะก็ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกรอบหนึงคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางบ่าวจันแวะเวียนเข้ามาเต้ามาโฮมเนาะทีมงานหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยเพิ่น ให้ความสนใจแล้วก็ พากันซอยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ยมีหยังก็ซอยกันว่าซั่นซะเนาะ และ มีหลายอยู่คอมเมนต์เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหลังจากที่บ่จันถ่ายทำหมูน้อย หมูเป็นหมูน้อยแล้วพี่น้องเอ้ยหมูแบบ เพิ่นผูกไว้ เนาะเพราะมันเป็นยามเข้าพี่น้องเอ้ย นี่แหละยังอยู่หม่องเก่าคือเก่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำก็บ่มีคือเก่า เนาะ แห้งคุ้นๆ ไปพี่น้องเอ้ย เด้อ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  ตุ้ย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 โอ้ยมันจอยไปแล้วพี่น้องเลยอืมเอาลุกลุกลุกโอ้เอออ้ายยังหิวน้ำมาว่าแล้วนี่พี่น้องไอ้หิวข้าวปานกาบล่างพี่น้องเลยเนาะจอยเอ็งแย่งอยู่อืมเพิ่นผูกมาจากเดือนนี่เด้คอจนกิ้วพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ขอโทษเด้ออันนี้หมูไผนอหมูหมูเจ้าบ่
หมู่เฮือนนั่นแล้ว
เออเฮือนนี่บ่โอ้เพิ่นอยู่บ่เพิ่นอยู่เฮือนบ่ <laughs> เออเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ซ้ำเนาะอืมพี่น้องเอ้ยเนาะเออเออเพราะว่าเจ้าของก็บ่มีสิกินบ่ <laughs> เจ้าของก็บ่มีข้าวกินคือกันอ้ายหมูกับหมูตัวเดียวซ้ำบ่
ตัวเดียว
ขออนุญาตเด้อเขาอันมาถามทางนี้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมาถามเบิ่งว่าครอบครัวใดเพิ่นเลี้ยงหมูนี่นะเนาะหมูเจ้าบ่สาว
บ่
หมูไผ
<laughs> หมูเอื้อย
หมูเอื้อยเออหมูผู้นี้บ่แม่นบ่สาวแม่นบ่
บ่เพิ่นออกตลาดแล้ว
<laughs> เออผูกผูกแต่ลนนะว่าเพิ่นผูกมานี่ตั้งแต่ช่วงเฮ็ดเกี่ยวข้าวพุ่นแหละเนาะแม่นบ่เบิ่งสภาพแล้วนี่คือสิบ่ได้กินหยังได้พี่น้องเอ้ยเนาะอันอันขออนุญาตเด้อเฮายืมคู่เจ้าแน่ครับกับกับเฮาอยากได้น้ำนิดนึงนะไปถอกให้เพิ่นเพิ่นคงสิหิวน้ำเนาะ
อืมต้น ให้ดึงไปเลย
เดี๋ยวเอาเอาคู่มาให้อันละบ่าวแน่นี่ล่ะ <laughs> เอออันอยู่นี่บ่เฮือนเพิ่น
เดี๋ยว
เอ
เอาต้นน้ำ
อ เอาหลังจากรอคิวอ่าถ่ายทำอยู่พี่น้องไอ้บ่จันก็เลยให้อัน
บ่ดึงต้น
เห็นสภาพหมูเพิ่นแล้วก็โอ้ยเนาะผูก
เจ้าของก็ซื้อข้าวโลกินแล้วก็หมูก็บ่ได้กินห้ำเลยเนาะ
อ๋อ <laughs> หมูก็บ่ได้กิน
หมูกับมือกินหมูบ่คือกันนั่นแหละเนาะเห็นไหม
เอ่อคนก็คนบ่มีเนาะ
คนกับพอคนแหละเนาะเออเปิดนึงนางต้นเอ้ยบ่ต้องอวยแหลมพวกมาไหนบ่
อืม อืมเป็นภาษาชนเผ่าคือกันเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้เด้อ
แม่น ฮะ
เนาะเคยได้ยินแต่อยู่เซโปนแต่ว่าอยู่พี่ก็คือกันเนาะ
เออมีภาษาเราถึง
เออ
ภาษาชนเผ่า
<laughs> เออ
ต้น
ผูกคอไก่นี่คอยอันเจ้าของอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ให้ได้ได้จะเด็กลมเลย
เพิ่นผูกแต่โดนเติบแล้วบ่เพิ่นผูกไว้นี่
โอ้แต่เดือนหกพู้นแล้ว
ป๊าดโธ่
เดือนหกแล้วหวานกาเนาะเดือนหกเดือนเจ็ด
บ่ง่ายเลยตั้งแต่เฮ็ดนานะเนาะ
อืมเฮ็ดนาจนหมดปีหน้าจนนี่บัดเข้า
หก เจ็ด แปด
ออกห่วง
เก้าสิบห้าเดือนนะพี่น้องเอ้ยผูกมานี่
เออ
อ่าใส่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 
เพราะว่ามัน
พอพออย่าพออย่าพอปุ๊บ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 
ยากเลยน้ำลายแล้ว
เออเออ เอาเอาเอา เอา
เรือละแย่นี่ต้นเปิดนึงเตาในจะมีพวกแม่เอา
โอ้ยเนาะหิวน้ำพี่น้องเอ้ยสั่นบื้นใช่ อ้ายเนาะ
และเป็นเจ้าดอกในเจาะนึงก็รอเอ้ย
เอาโอเค ยังหน่อยบ่มีข้าวกินก็เอาน้ำให้เพิ่นก็ยังดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้กินข้าวกินน้ำก็ยังไข่เด้เนาะ ว้าย <laughs> อันนี้ว่าเจ้าของเพิ่นเฮือนเพิ่นอยู่นี่ติ
เอาแม่จะไปหาช่างไปหาจิรอบ่หรือไปใช้
เฮือนเฮือน
กับแม่พอทัน
อ่าอันนี้บ่แม่นเฮือนเจ้าบ่ซะ
ลูกบ่อันนี้เออนี่ลูกคนพี่น้อง
อ๋อพี่น้องกัน อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ไปหาขุดจิรอยังนี่แล้ว
เออ คุณจิรอมาขาย
พอได้เออได้ชีชา
มาพี่ล่ะมาพี่มาพี่
จะนาต้นมาไม่
มาพี่มาพี่ เออ
อันนี้ก็เอาน้อง
หมูอันนี้หมูเจ้าบ่
เออหมูแม่โดย
แม่นบ่ เอาเอาน้องถามแม่
เอาน้องท่าแม่
เจ้าซื้อหยังอีล่ะ
ซื้อต้นเว้าล่ะชื่อต้นต้น
ซื้อซื้อน้องตุ้น อืมเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เออแล้วขาดโรงเรียนแม่เขาแล้วขาดเอาน้องก็นี่ไปขุดจิหลอแม่ไปขุดจิหลอฮะ
เออคำมันว่าแม่เจ้ามา
คำแรกมันไปขุดแล้วก็ไปขายแน่นี่
อืม
บางเทื่อก็ขายในบ้านบ่ได้แล้วเอาขายคันทางคนแล้วได้เทื่อชิบเทื่อเช้าเนาะ
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ยบ่มีข้าวเนาะอันนี้น้องเจ้าเนาะเอาน้องถามแม่
ส่ง พอพิการหันเด้พอย่างคำใหม่หันเด้พอเราหันไปใช้แหละย่างไปอยู่เย็นอยู่เย็นบุแลอยู่บ่ได้มันห่อนคอยมาถือไปเย็น
เอ อ จักย่างไปทางใดแหละเนาะ <laughs> เออ หมูกะผูกหมูตัวเดียวนี่บ่อีละหมูเจ้า
เออ ตัวเดียว
อืมหมูตัวเดียว เออ หลายคู่หลายคนเพิ่นว่าอยากให้บ่จันซื้อเอาพี่น้องเอ้ยซื้อเมื่อเลี้ยงเอาเพิ่นแน่ว่าซั่นป้าคำเพิ่นขายนี่เพิ่นสิขายเท่าใดนี่เนาะ
เพิ่นก็แพงว่าก็คันยามนั่นก็ปล่อยกับใครแน่มันก็ตุยพี่แน่เนาะก็พอได้เงินย้อนได้ใช้ย้อน
อืม เออ
มันเกิดลูกเนี่ยนี่มันเอาเหือแห้งไปใช้
เนาะ ป้าสำหรับกาบล่างพี่น้องเอ้ย
<laughs> จนปล่อยบ่แล้วแม่เข้าหมดแล้วก็เพิ่นปล่อยก็เออใครแน่บัดนี้เฮาก็
เนาะ อ๋อ
พอมีข้าวมีหยังให้มันกินหาดุดกินแน่
โอ
มันก็ตุยพี่แน่หน่อยนึง
้ แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้เน็ตไหนนี่จองมันนี่
<laughs> เจ้าของกับพิการเนาะ
เจ้าของก็พิการอยู่ว่าหมู่ก็อีต้นอีต้นนักเฮ็ดได้
เอ่อบ่มีสิกินเจ้าของก็ได้ก็เลย ผูกอยู่นี่แหละอยู่ใต้ห่มนี่เนาะ ฮ้อนจะถึงบินมาพี่น้องเอ้ย
อ่อน นี่ยังว่า
อ่าโตเอาขอบใจหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ
เออ จ้ะ
<laughs> เออเอาซอยเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนาะผูกเพิ่นไว้ก็จนคอจน คอจนกิ้วเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ขออนุญาตเด้อเนาะบ้า เห็นบ่ เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยผูกมัดแล้วเพราะว่า เป็นยามเวียกพี่น้องเอ้ยเป็นยามงานแต่เพิ่นจำเป็นต้องผูกเนาะ หมูตัวเดียวแห้งเหี่ยวอยู่ต้นหมากละมุดพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเอาเจ้าของเพิ่นบ่อยู่อยู่แต่ลูกเพิ่นเอาน้อง
เย็นเลยไปได้ซอยชักกันเท่าเดินลงไปพุ่นแหละ
โอ้ ยเนาะ ว่าสิ ว่าสิถามชื่อเพิ่นน้ำเพิ่นนี่นะ
เพิ่นก็พายกับเพิ่นก็ว่าใช้
<laughs> โดย เนาะ หลังจากเอาน้ำเอาในให้หมู ได้กินแล้วก็ เอ่อพอมีแห้งพี่น้องเอ้ยหมูก็ได้กินน้ำมันก็บ่คือกิน ข้าวกินห้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะที่นี่ทางบ่าวจันตัดภาพเข้ามาทางเดินหรือว่าที่ดินของทาง ที่ดินที่ สาวแตวเพิ่นอาศัยอยู่พี่น้อง เนาะ อ่าหลายคู่หลายคนว่าโอ้ย เอ่อคือน้อยคือห้อมแท้ว่าซั่นเบิ่งในคอมเมนต์เบาลี่เพิ่นเนาะ แต่นี่แหละพี่น้องมันก็ ถ้าเบิ่งแล้วนี่บ่น้อยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่เสาปุ๊ มาพี่ ก็ประมาณยี่สิบพี่น้องเอ้ย ความยาวเนาะ ทางทิศ เอ่อทิศตะเวนตะเวนออกเฉียงเหนือเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะอ่า ทิศตะเวนออกเฉียงเหนือนี่ประมาณยี่สิบความยาวนะเนาะ อ่าแล้วก็ ทิศตะเวนตกเฉียงใต้ อ่าทิศตะเวนตกเนาะก็ประมาณ ยี่สิบพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าทาง อ่าทิศตะเวน ตกเฉียงใต้พุ่นนั่นสิประมาณสิบ เนาะเดินเพิ่นมันสิเป็นไปประมาณนี้ แล้วก็ทิศตะเวนออกก็สิประมาณสิบนะพี่น้องเอ้ย อ่าสองข้างนั้น สิบ แล้วก็สองข้างยี่สิบนะพี่น้องเอ้ย อ่าทางบอดี้เพิ่นถามทางเจ้าของเพิ่นแหละเพิ่นว่า สองหมื่น บาทพี่น้องเอ้ย ถ้าถามทางบ่จันว่าพอเอาบ่เนาะแต่ว่า พอเอาพี่น้องเอ้ยเนาะราคานี่ อ่าสามารถแบบปลูกพังหรือว่าปลูกเฮือนปลูกซานอยู่ได้นะ อ่าผู้ใดฮอดต้นไม้ใหญ่ๆผู้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแปรแปลงเอาดินมาถมเนาะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ต่ำ นะก็พอดีอยู่อยู่สำหรับครอบครัวของเรานะพี่น้องเอ้ย เนาะก็อ่าเฮา ซอยเท่าที่ว่าซอยได้แล้วกันพี่น้องเอ้ยคือได้ยินทางบ่เตียงเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะมี หนึ่งหมื่น บาทแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยยังขาดอีก หนึ่งหมื่น เนาะตอนนี้นะ อ่าค่าพอค่าที่นะพี่น้องเนาะ เอ่อ ยังอีก หนึ่งหมื่น บาท อืมอ่ะแต่ก็บ่ฮู้ว่าทีมทาง ทีมงานเฮาสิเอาหม้องใดเจใดนะให้เรานะพี่น้องแต่ว่าที่แน่ๆก็พากันอารมณ์กันอยู่ตอนนี้ว่าอยากได้ที่ให้เราว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเหมาะเลยแหละทางนั้นก็เป็นป่าเข้าป่าน้ำพี่น้องเอ้ยคอย ตื่นเช้าออกมาเนาะสูบอายอากาศ พัดเข้ามาทางทางทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ค่ำเลยเด้อพี่น้องเอ้ยตะเวนเห็นบ่ผู้เนาะ อ่าเหลื่อมๆสายตา มองจนบ่อยากเห็นเลยว่าซั่น อ้าเนาะเอาคิวหลายแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยทีมงานมากันเบิดเลยยังขาดแต่บ่าวบุญบ้านป่ากับบ่าวบุญสารวันพี่น้องเอ้ยนอกจากนั้นเห็นกันเบิดเลยเนาะ <laughs> เอ่อจักแก้วจักเคยจักลุงจักเฒ่าจักโอมาอยู่นี่กันเบิดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ไดนี่จม
อืมจักบ่จักบ่ทงประธานจักอิหยังก็อยู่นี่เบิดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ศิลวัตร สบายดีพี่น้อง
อื ม <laughs> เออเอาบอกพี่บอกน้องเพิ่นว่าพวกเฮาเข้ามาบ้านนี่เบิดเลยมื้อนี้นะ
จมหยังนี่ อ๋อ
พี่น้องเอ้ย
เออก็ได้คลิปยาวแน่หน่อยนึง
แม่นก็เลยแบบว่าหลายคนเนาะ
โดย
กะทางบ่จันนี่ก็คือสิ
บด
ว่าว่าสินี่พี่น้องเอ้ยว่าสิเอานี่มาขังให้เรายันว่าฝนตกห่ำเรามื้อแลง
อ๋อ
คือเห็นฝนตกนะมาตอนมาน่ะนะก็เลยว่าสิได้เอาโจ๊ะๆไว้ก่อนเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะให้หมู่เพื่อนเพิ่นอ่าถ่ายทำก่อนจักเล็กจักน้อยนะ
โดย โอ้ผ่านมานี่หนาวเย็นช่วยๆเด้นี่
แม่น
เนาะ
เออ
เห็นโอ้แต่ก็ดูโตนเรากันยังวะน่ะ
แม่นหลังน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งอีกรอบหนึงก่อนหมู่เพิ่นพักสี่คนกับลูกแล้วก็พ่อกับแม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะเออเอออ่าพี่สาวจ้อยสาวจ้อยเอ้ยโดยมาทางหลังบ้านนี่ก็ได้เจ้า <laughs> อ่าพวกพี่น้องเลยเนาะหลายคู่หลายคนมาเยี่ยมมายามมื้อนี้เนาะโอ้ย <laughs> สบายดีพี่น้องเพิ่นอีกรอบนึงเนาะ
สบายดี
อ่าเห็นฝนตกมื้อนี้ก็เลยแวะมาแล้วก็คิดเห็นอันนี้หลังคาเจ้ามันบ่ดีเนาะอ่าเอาเอาสกัวไว้ก็ได้เด้ออ่าถ้าคำบ่ตกก็บ่เป็นหยังเนาะถ้ามันตกก็พอได้กั้งเด้อ
โดย
เนาะมื้อหยังมาฝากมื้อนี้เอ่อเข้ามาเยี่ยมมายามอีกคือเก่าโอ้หลายคนมื้อนี้มาเนาะ
โดย
ตื่นเต้นบ่
แม่น
ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะมื้อนี้เนาะเออพี่น้องอันนี้เป็นทีมงานของพวกเฮาเบิดเลยเนาะยังบ่ได้รวมทีมงานอื่นเด้ออ่าดักบ่แน่ได้มื้ออื่นบ่ฮืออาจสิหลายกว่านี้ก็มีเนาะไหวอยู่บ่กินข้าวแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยัง
ปลาเผาแต่มื้อวาน
เอ้าหับปลาเผาบ่จันชื่อให้แต่ว่านี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะพักผ่อนนำเด้อซะเด้อเนาะพี่น้องอยู่เฮือนอยู่ซานก่อนช่วงนี้มีหลายคนเนาะคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอ้ยอยากเห็นเนาะเห็นทางเบาลี่เพิ่นถามเมื่อวานนี่อันดินนี่บ่เพิ่นว่าอยากขายนะ
แม่น
เพิ่นว่าเท่าใด
เพิ่นว่าสองหมื่น
สองหมื่นโอ้มักอยู่บ่คำว่าอยู่นี่เอาอยู่อยู่บ่
อยู่
อยู่ได้เนาะ
โดย
เออสะพี่น้องเอ้ยอ่ะแต่ก็ยังบ่ทันได้ว่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็จังใดก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำใครก็เป็นห่วงยันคนรักเออลงคลิปไปโอ้ยข้าวของลายยันคนรักของเราเด้ว่าซั่น <laughs> เออเนาะก็บ่มีไผเอาดอกเนาะ
โดย
เออมีแต่แบ่งแต่ปันเพิ่นเด้อเนาะเอ่อฮักแพงกันไว้พี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้ามื้อนี้ทางบ่จันมาไวไปไวแน่
โดย
อันผ้าบัดอันนึงเนาะคือสิหุ้มอยู่ดอกถ้าอันนั้นก็เอาดึงมาไว้นำมื้อนี้เด้ออืมพากันกั้งเบิ่งคำว่ามันอ่าฝนบ่ตกลมบ่ลมบ่หยังก็บ่กั้งก็ได้อ่าเก็บไว้เนาะว่าจันซื้อมาให้เจ็ดเม็ดพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดยขอบคุณหลายๆ
นะ เอ้ <laughs> เจ้าก็เว้าภาษาชนเผ่าบ่ปกติอืม
เป็นแนว
เบิ่งคือคือบ่คือบ่คือเนาะ
บ่อยากเป็นปานใด
เอออันเสียงคือชายปากเซพู้น
โดยอยู่หลายปีโพด
<laughs> เอออยู่ห้าปีเนาะ
โดย
อืมมันติดสำเนียงทั้งนั้นเลยว่าพี่น้องเอ้ยเออเนาะอ่าแต่ว่าพ่อแม่เจ้าไปไสมื้อนี้
เอาหลานน้อยไปเล่น
อื ม
ผัวไปเฮ็ดเวียก
อ๋อ
งานปูน
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเออเอาสาครับอันอ่าทางทีมงานของบ่าวจันซะเนาะ
โดย
เออหลายคู่หลายคนเพิ่นรอคิวอยู่เนาะก็ดีใจนำเด้อที่คนมาหลายอย่าเฝ้าเบื่อเพิ่นเด้
โดย โดย
เนาะ <laughs> เออ
เต็มใจ
เต็มใจเนาะ
โดย
ดีใจบ่
ดีใจ
อืมมาแบบซี่ดีใจนี่นี่เนาะ
ตื่นเต้น
เออเสียงเราอยากแหบๆอีกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นคนมาหลายแต่ตื่นเต้นน้ำตาอยากใดเราว่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> เคยเห็นอยู่บ่ปรากฏการณ์แบบนี้เคยเห็นบ่
อือบ่เคยเห็น
บ่เคยพ้อจักเทื่อ
โดย
เดี๋ยวก็บ่เคยได้เข้าของหลายไปที่จักเทื่อ
แม่น
ป๊าพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่ออาจสิได้หลายกว่านี้ก็ได้รอบหน้าเนาะ
โดย
เอ่อเอาเราลุ้นเราเบิ่งนำกันเด้อเนาะสามสิบอีหลีบ่นี่
โดย
สามสิบเนาะอืมพี่น้องเอ้ยลูกสองอ่าห้างสองข้างสองข้าพี่น้องก็ขอโทษหลายๆเด้อที่หลายๆคนที่เพิ่นมาย้ำเรื่องปะห้างกันเนาะเอ่อก็ยินดีเปิดเผยและก็ยินดีถ้อยทอดให้อ่าโลกรู้เนาะ
โดย
ว่า
คนอื่นบ่
เราพ่ออีหลีพี่น้องมีคนแบบนี้อีหลีเนาะบ่ได้ปิดบ่ได้หวังอืมพี่น้องถ้าผัวเจ้านั่งเบิ่งตอนนี้ก็จักเพิ่นสิเป็นได้ใดแหละเนาะ
เพิ่นมักเบิ่ง
เพิ่นมักเบิ่งบ่
โดย
อ๋อสิเห็นอยู่บ่ตัวเองนี่เนาะ
เห็น
<laughs> เอ่ออยากบอกหยังกับเพิ่นบ่เพิ่นครับเพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่ตอนนี้นะอยากบอกอยากผากถึงเรานะอยากอยากเว้าคำใดบ่
บ่มีผู้ใดรักเจ้านอกจากลูก
อืม
นอกจากลูกกับเมีย
บ่มีผู้ใดฮักอ๋อแสดงว่าทางทางเจ้านี่ก็ยังยังยังแบบอ่าคิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยู่เนาะอ่าก็แค่ยังฮักอยู่
รัก แต่สิให้กลับคืนบ่ได้
อ้าวพี่น้องให้อีกแล้วทั้ง <laughs> ว่าบ่อยากเห็นน้ำตาได้เลยดิพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะคำเดียวที่เราเว้าพี่น้องเอ้ยบ่มีไผสิฮักเจ้าคือลูกคือเมียแล้วเนาะเอ่อพังไว้เด้ออันเล่าชื่อหยัง
หำ
ชื่อหำ
โดย
อ๋อชื่อบ่าวหำเนาะ
โดย
เอ่อพังไว้เด้อบ่าวหำเด้อเนาะถ้าเบิ่งถ้าส้มอยู่เห็นเมียเจ้าให้แบบนี้เจ้าคิดแนวใดเนาะอ่ารู้สึกผิดบ่รู้สึกแบบใดแต่ว่าเมียอยากบอกไว้ว่าบ่มีไผฮักเจ้าส่ำลูกส่ำเมียแล้วเนาะเออ อ่ะสักบ่ถามลายเดี๋ยวน้ำตามันสิเบิดเนาะไปก่อน <laughs> สิให้น้ำเลยพี่น้องไงให้อีกแล้วโอ้ยตายตายตายโอเคโอเคไปเนาะ <laughs> เออเอาไปไว้เด้อเนาะเอ้ยมาบ่อยากเห็นน้ำหูน้ำตาก็เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตายอืมไปสิว่าจังใดบาทนี่พี่น้องเอ้ยลึกๆเนาะเล่านี่ถึงสิเครียดสิให้ผัวซำใดนี่เล่านี่เบิ่งเล่านี่ก็ยังยังหักยังแพงผัวอยู่พี่น้องแต่ว่าสิให้กลับคืนนี่เราบ่กลับแล้วเนาะแต่ว่าหักนะหักเป็นห่วงอยู่เป็นห่วงผัวอ่าแล้วก็ฝากคำถึงผัวอยู่พี่น้องว่าบ่มีไผหักเจ้าซ้ำลูกซ้ำเมียอีกแล้วว่าซั่นอ่าก็ถ้าไปพบไปพ้อผู้ที่เพิ่นตัวต้มหวังแค่เงินเจ้านี่ก็จงคิดเห็นคำเมียเด้อบ่หำน้อยเด้อเนาะถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าชมคลิปบ่จันอยู่ก็พิจารณาเด้อเจ้าเด้อบ่หำเนาะเออเอาเนาะโอเคสำหรับมื้อนี้ก็มาตอกย้ำความรู้สึกหลายคู่หลายคนก็โอ้ยเบิ่งนำให้นำพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อหลังจากที่ว่าจันถ่ายเมื่อวานนี่ยาวที่สุดเลยเมื่อวานเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยสี่สิบนาทีสัมภาษณ์ไปนำแล้วก็น้ำตาเกิ้มไปนำว่าจันก็ได้อันนี้อันนี้เว้าอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยเสียงมันเสียงสะอึกมาเองเลยเมื่อวานนี่เนาะหลังจากได้สัมผัสหลังจากได้ลมเรื่องลึกเรื่องหลังของเราแล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ยถือว่าสุดเนาะจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นแล้วก็ให้ความสำคัญเนาะช่วยเหลือเราให้เราเอ่อเดินด้วยตัวเองได้ว่าซั่นซะเนาะเอามาถ่ายให้เบิ่งเบิดก่อนพี่น้องเอ้ยที่ทางของเรานี่เนาะหม้อแหกแตกกระโปะเราก็โอ้โธ่เอ่อหนักหน่วงพี่น้องเอ้ยเนาะพี่ทางนี้ก็หกเนาะเออก็ยังบ่ได้ถามซ้ำว่าเรานั่นอ่าไปเข้าห้องน้ำห้องในอยู่ไสนะพี่น้องเอ้ยคือสิอาศัยป่าอะไรตามเบิ่งเนาะอืมเอามื้อนี้ทางอาจารย์ก็เอาผ้าบัดมาเพิ่มให้เราย่านว่าเราฝนตกห่ำเนาะอ่าเป็นห่วงพี่น้องเอ้ยอาจารย์ก็บ่มีหยังให้มีแต่คำเว้าคำจากับสิ่งที่ซอยได้เนาะเฮาก็ซ้ำที่เฮาซอยได้พี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็ขอมกขอบใจเด้อขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยที่ติดตามเราแล้วก็ฮักเราและแพงเราเนาะอ่าแล้วก็เบิ่งชมคลิปของพวกเฮาอ่าผ่านช่อง YouTube ของบ่าวจันก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้บ่าวจันพาไปพามาเนาะก็สัมภาษณ์แบบสั้นๆแต่มีความหมายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้เมื่อนำแน่เด้อทีมงานเฮาเบิดคู่คู่คนเนาะ อ่าไปซะเนาะสำหรับมื้อนี้ทางบ่าวจันขอเอ่อล่ำลาเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องก็พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ลาพร้อมพี่พร้อมน้องเนาะอ่าพร้อมชาวบ้านเพิ่นโอ้เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องซึ่งบ่าวจันก็เป็นครั้งที่สองที่เข้ามาเนาะก็อ่าคือสิเข้ามาเรื่อยอยู่บัดทีนี้นะพี่น้องก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่นี่แหละอ่าก็อยู่ในเมืองอุทุมพรเด้อพี่น้องเด้อยังอยู่เมืองอุทุมพรอยู่เนาะเป็นอีกอ่าเชื่อมจุดเชื่อมของอ่าระหว่างเมืองอุทุมพรกับเมืองอาจสะพังทองพี่น้องเลยเนาะอืมอ่าเอาเอาโอเคนะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนพี่น้องเลยเออมาว่าบ่อยากเห็นหูตาเราให้อีกแล้วโอ้ยข่อยก็ได้เนาะเอ่อคำเว้าเรื่องผัวเนี่ยให้โลดพี่น้องเลยเนาะคำบ่อยากเห็นน้ำตาแล้วอย่าเว้าเรื่องผัวแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเนาะไปจ้ะพี่น้องลาแล้วสบายดี